สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้พวกเรา Cat Tales จะมาจัดอันดับกันครับว่า ใครกันแน่ที่ฆ่าพวกพันธมิตรไปมากที่สุดในเรื่องครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าเอาจริงๆแล้ว ตัวที่ฆ่าฝ่ายพันธมิตรไปหลายๆ ตัวเนี่ยมีน้อยมากครับ เพราะว่าพวก Skibidi เนี่ยอายุสั้นหลายตัวมากเลยครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่นานมากพอที่จะเก็บ kill พวกพันธมิตรหลายๆตัวครับ และถ้าพร้อมแล้วไปเจอตัวแรกกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 นะครับได้แก่เจ้าคิกกี้จีซ่า Skibidi Toilet นั่นเองครับ ผมขอบอกเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยโหดเอาเรื่องอยู่นะครับเพื่อนๆ ตัวของเขาเนี่ยโผล่มาในตอนที่ 61 ครับ เพียงแต่ว่าตัวของเขาเนี่ยดันมาโชคร้ายครับ เปิดตัวชนกับการเปิดตัวของ Speaker Woman พอดีครับทำให้เขาเนี่ยอายุสั้นครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ตัวเขาเนี่ยสามารถเก็บ kill พวก normal cameraman ได้ถึง 3 ตัวละครเลยทีเดียวครับ โดยที่ normal cameraman ทั้ง 3 เนี่ยก็น่าสงสารมากเลยนะครับ โดน missile ยิงถล่มตายไปทั้ง 3 ตัวเลยครับ เอาจริงๆแล้วนะครับ อันดับที่ 10 เนี่ยที่ฆ่าได้ 3 ตัวละครเนี่ยมีอีกหลายตัวมากเลยนะครับ แต่ผมขอเอามาแค่ตัวเดียว ไม่งั้นคลิปอาจจะยาวจนเกินไปครับ อันดับที่ 9 นะครับ ได้แก่เจ้า Giant Skull Dismantler Skibidi Toilet ครับ เจ้าหมอนี่เนี่ยปรากฏตัวออกมาในตอนที่ 55 นะครับ มาพร้อมกับถังน้ำกรดเลยครับ และถึงแม้ว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะบอกว่าเขาคือตัวเดียวกันกับเจ้า Giant Blind Flamethrower Skibidi Toilet ที่เคยโผล่มาในตอนที่ 50 นะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังไม่มีใครยืนยันได้นะครับ นอกจากนั้นแฟนๆ ในวิกิเนี่ยเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าไม่น่าจะใช่ครับ เพราะว่าเจ้า Giant Blind Flamethrower Skibidi Toilet เนี่ยตายที่หน้าฐานทัพของพวก Cameraman เลยครับทำให้เจ้านี่เนี่ยรอดไปได้ยากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอนับแยกกันนะครับ โดยที่เจ้า Giant Skull Dismantler Skibidi Toilet เนี่ยสามารถใช้กฎของเขาฆ่าไปได้ถึง 4 ตัวละครเลยครับ โดยประกอบไปด้วย Normal Cameraman 1 ตัว Large Cameraman 1 ตัว แล้วก็ Scientist Cameraman 2 ตัวครับ คือต้องขอบอกเลยนะครับว่าทุกตัวนั้นโชคร้ายมากครับ โดยเฉพาะเจ้า Cameraman ตัวที่โดนลูกหลงเนี่ยแหละครับ และเพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า2 Scientist Cameraman เนี่ยมาจากไหน พวกเขาคือคนที่ขับรถถังฆ่าปรสิตนั่นเองครับ โดยที่เราจะได้เห็นพวกเขาเนี่ยอยู่ในรถตอนที่ 53 นั่นเองครับ เรียกได้ว่าละลายไปพร้อมกับรถถังกันเลยทีเดียวฮะ อันดับที่ 8 นะครับ ได้แก่ Strider Skibidi Toilet ครับ ข้อดีของการมีตัวละครที่มีชื่อเดียวกันเยอะๆเนี่ยมันโกงอย่างนี้เนี่ยแหละครับ ถึงแม้ว่าพวก Strider Skibidi Toilet หลายๆตัวเนี่ยจะอายุสั้นครับ แต่พวกมันมีจำนวนที่เยอะเอาเรื่องครับ โดยที่พวกมันเนี่ยสามารถไล่ฆ่า Camera Toilet ได้ใน EP ที่ 16 ครับ แล้วก็ Point of View Camera ใน EP ที่ 16 เช่นกันครับ Normal Cameraman 2 ตัวใน EP ที่ 17 ครับ Point of View Cameraman ใน EP ที่ 38 ครับ อันดับที่ 7 นะครับ ได้แก่เจ้า Dual Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet ครับ เจ้าหมอนี่เนี่ยเรียกได้ว่าโหดเอาเรื่องเลยครับ เขาโผล่มาในตอนที่ 58 แค่ตอนเดียวครับ แต่เขาเนี่ยสามารถเก็บ kill พวกพันธมิตรไปได้ถึง 6 ตัวเลยครับ ในตอนเดียวกันด้วยนะฮะ โดยที่เจ้านี่เนี่ยถึงแม้ว่าจะอายุสั้นโดน titan speakerman ฆ่าทิ้งอย่างรวดเร็วนะครับ ด้วยการที่ไปซ่าตุ๋ยหลังพี่แกครับ แต่ตอนฉากเปิดตัวนี่ก็โชว์เทพครับ เอาแท่งเหล็กเสียบ cameraman ตัวหนึ่งตุ๋ยแบบสดๆครับ รวมกับศพก่อนหน้านี้ที่อยู่บนแท่งเหล็กอยู่แล้วเนี่ย โดยจะมี normal cameraman 3 ตัวเลยครับ แล้วก็ Large Speakerman 1 ตัว แล้วก็ Large Cameraman 1 ตัวครับ โดยตัวที่น่าสงสารที่สุดก็คงจะเป็น Large Speakerman เนี่ยแหละครับ เพราะว่าเหลือแต่หัว อันดับที่ 6 นะครับ ได้แก่ normal skibidi toilet ครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่ามาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับ และเจ้าพวก normal skibidi toilet เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมีเยอะมากจริงๆครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอมากๆในฝั่งของ skibidi toilet แต่พวกเขาเนี่ยก็สามารถเก็บเจ้าพวก cameraman ไปได้ถึง 7 ตัวเลยครับ โดยที่เหยื่อตัวแรกของพวกเขาก็คือ Point of View Cameraman ใน EP ที่ 1 ครับ และถัดมาเนี่ยก็เป็น Point of View Cameraman ใน EP ที่ 4 ครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็น Point of View Cameraman ใน EP ที่ 7 ครับ ถัดไปก็เป็น Normal Cameraman 2 ตัวใน EP ที่ 8 ครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นศพของพวกเขาเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่นเองครับ ก่อนที่ Point of View Cameraman ใน EP ที่ 8 เนี่ยจะโดนเล่นงานตามๆกันไปครับ และเหยื่อตัวสุดท้ายของพวก Normal Skibidi Toilet เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ แต่เป็นน้อง Camera Rover นั่นเอง ไม่นะน้อง อันดับที่ 5 นะครับไม่ใช่ใครอื่นครับ ได้แก่เจ้ากิส Skibidi Toilet นั่นเองครับ เห็นโผล่มาแค่ 2 ตอนเนี่ย แต่พี่แกในโหดใช่เล่นนะครับ แค่ในตอนที่ 29 ตอนเดียวเนี่ย เขาก็สามารถเก็บได้ทั้ง Large Speakerman 1 ตัวครับ Large Cameraman ได้ 1 ตัวครับ Cameraman 1 ตัว Speakerman 2 ตัว แล้วก็ Camera Woman 1 ตัว Helicopter Speaker อีก 1 ตัวครับ และใช่ครับ Point of View Cameraman สุดน่าสงสารของเรานั่นเอง เรียกได้ว่าโหดสุดๆเลยเลยครับ หลังจากนั้นก็ตอนที่ 54 เลยครับ ตัวของเขาเนี่ยก็สามารถไล่เก็บ Large Cameraman ได้ 1 ตัวครับ Normal Cameraman อีก 3 ตัวครับ โดยพลังความเร็วสุดๆของตัวเขาครับ ก่อนที่จะมาดวงกุดเจอตัวแพ้ทางอย่าง TV Woman ครับทำให้เขาพ่ายแพ้ลงไปในที่สุดครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับตัวเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บไปได้ถึง 12 ตัวละครกันเลยครับ อันดับที่ 4 นะครับ ได้แก่ G-Man Skibidi Toilet นั่นเองครับ จะพูดว่าไงดีครับ ผมว่า G-Man Skibidi Toilet เนี่ยก็โผล่มาเยอะนะครับ แต่ฆ่าไปได้แค่ 15 ตัวนะครับ นอกจากนั้นแต่ละตัวละครที่เขาฆ่านะครับ ก็มักจะเป็นตัวละครที่เน้นไปที่พวก cameraman ร่างปกติกับพวกขนาดใหญ่ครับ โดยที่ 2 ตัวแรกเกิดขึ้นตอน EP ที่ 12 ครับ ที่เขาสามารถยิงเลเซอร์ไปฆ่าพวก Large Cameraman 2 ตัวที่อยู่บนสะพานได้อย่างชิลๆครับ และตามมาด้วย cameraman อีก 1 ตัว พร้อมกับ Point of View Cameraman ปิดท้ายด้วยตาเลเซอร์ของเขานั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นในตอนที่ 17 นะครับที่เขาฆ่า Point of View Cameraman ด้วยตาเลเซอร์ของเขาครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะข้ามมาตอนที่ 20 ครับ ก็คือเจ้า Point of View Cameraman สุดซวย ก็ดันโดน G-Man Skibidi Toilet พุ่งชนตายไปในที่สุดครับ และในตอนที่ 21 ในขณะที่พวก Cameraman กำลังสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องของ G-Man Skibidi Toilet เจ้า G-Man เนี่ยก็ได้โผล่ออกมาทางหน้าต่างครับเพื่อยิงเลเซอร์ และใช่ครับเหยื่ออารมณ์ก็เป็น Point of View Cameraman อีก 1 ตัวนั่นเอง จริงๆ แล้วอาจจะมากกว่า 1 ตัวนะครับ แต่ยืนยันว่ามีตัวตายแน่ๆ ก็แค่ Point of View Cameraman ผมจึงขอนับว่า 1 นะครับ และถัดมาครับเหยื่อของเขาเนี่ยจะข้ามมาในตอนที่ 22 เลยครับ โดยที่ตัวของเขาเนี่ยสามารถฆ่า Large Cameraman ที่พยายามจะมาดึงตัวของชักโครกไปได้ถึง 2 ตัวเลยครับ เรียกได้ว่าเกือบได้เป็นจุดจบของตัวเองแล้วนะครับ เพราะถ้าพี่ Large Cameraman ดึงชักโครกลงได้เนี่ย G-Man Skibidi Toilet คงขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนนี้ ข้ามไปอีกทีก็คือตอนที่ 35 เลยนะครับ เหยื่ออารมณ์สุดซวยของ G-Man Skibidi Toilet เนี่ย ก็คือเจ้า Scientist Cameraman ครับ ที่เป็นคนพัฒนาปืนปรสิตนั่นเองครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่เขาสร้างผลงาน masterpiece ที่จะเอาไว้กอบกู้ปรสิตได้ ตัวของเขาเนี่ยก็ต้องพลีชีพและเสียสละปืนให้เจ้า Point of View Cameraman ในที่สุดครับ นอกจากนั้นแฟนๆทุกคนก็เดานะครับว่าเจ้าสามเกอที่อุตส่าห์หลุดพ้นจากการโดนปรสิตสิงเนี่ยก็น่าจะโดนแรงระเบิดไปด้วยครับทำให้ตอนที่ 35 เนี่ยมีถึง 4 ศพกันเลยทีเดียวครับ และถัดมาครับเหยื่ออารมณ์ก็คือเจ้า Large Scientist Cameraman ในตอนที่ 38 นั่นเองครับ ที่เขากำลังพยายามจะช่วย Titan Speakerman ครับที่อยู่ในร่างปรสิตให้หลุดพ้นนั่นเองครับ แต่ว่าเจ้า G-Man Skibidi Toilet เนี่ยรู้ทันครับ เอาตัวมาบังไว้ทันเวลาพอดี และศพล่าสุดนะครับศพสุดท้ายที่เห็นกันจะมีตอนที่ 47 นั่นเองครับ ใช่ครับศพเหยื่ออารมณ์ตัวสุดท้ายก็คือ Point of View Cameraman ของเราอีกนั่นเองครับ อันดับที่ 3 นะครับ ผมขอยกให้กับ Upgrade Scientist Skibidi Toilet ครับ เจ้าหมอนี่เนี่ยหลังอัปเกรดมาเนี่ยเรียกได้ว่าแพรวๆขึ้นสุดเลยครับ เปิดเหยื่ออารมณ์ของเขานะครับด้วย 2 หน่อ Press F to Respect ไป 2 ตัวครับ และในตอนที่ 62 ครับงานหยาบเลยครับคลื่นเสียงของเขาเนี่ยที่ปล่อยออกมาเนี่ยปล่อยออกมาแค่ทีเดียวเท่านั้นครับ สามารถทำให้ normal cameraman ตายไปถึง 11 ตัวครับ Large Cameraman 2 ตัว Large Speakerman 1 ตัว และ Normal Speakerman 2 ตัวครับ เรียกได้ว่าตัวแตกขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกันหมดเลย เกือบลืมเจ้า 2 ตัวนี้ไปครับ ก็คือ Medic Cameraman 2 ตัวครับ โดยตัวของเขานะครับรวมๆแล้วเนี่ยสามารถทำลายฝ่ายพันธมิตรไปได้ถึง 20 ตัวละคร โดยใช้ไปแค่ 2 ตอนเท่านั้นครับ ถ้าพูดจริงๆแล้วเนี่ยพี่แกในตอนนี้เนี่ยน่าจะก้าวข้ามผ่าน G-Man Skibidi Toilet ไปได้ไกลมากแล้วนะครับ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของพวก Skibidi Toilet ไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปพี่ Upgrade Scientist Skibidi Toilet เนี่ยจะมีบทบาทไปในทิศทางไหนครับ แต่ผมมั่นใจเลยนะครับว่าพี่แกเนี่ยแหละครับ จะเป็นตัวชนตึงๆกับพวกไททัน แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมยังมองว่า Upgrade Scientist Skibidi Toilet เนี่ยอาจจะยังสู้พวกไททันตรงๆไม่ไหวครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าพี่แกเนี่ยจะเหลี่ยมยังไงให้ชนะพวกไททัน อันดับที่ 2 นะครับ ได้แก่ Giant Rocket Skibidi Toilet ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวตำนานจริงๆครับโผล่มาได้แค่ตอนเดียวเท่านั้นครับ ก็ครองอันดับ 2 ไปเลยครับ คือจะพูดว่าถ้าเขาไม่โดนเจ้า G-Man Skibidi Toilet สั่งไปตายเนี่ย เขาคงฆ่าได้มากกว่านี้อีกครับ เพราะว่าเพียงแค่ตอนเดียวในตอนที่ 14 เนี่ย ตัวของเขาเนี่ยสามารถเก็บ Normal Cameraman ไปได้ถึง 16 ตัวเลยครับ Black Cameraman 10 ตัวครับ Large Cameraman 18 ตัวครับ และปิดท้ายไปด้วย Point of View Cameraman สุดสวย รวมกันไปถึง 45 ตัวในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น และแถมให้นะครับ นี่ถ้ารวมพวก Skibidi Toilet ที่โดนพี่แกชนไปอีกเนี่ย เรียกได้ว่าตายไปอีก 8 ตัวเลยครับ เท่ากับว่าในตอนนี้เนี่ยพี่แกสามารถเก็บ kill ไปได้ถึง 53 ตัวละคร ในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีเท่านั้นจริงๆครับ เอาละครับมาถึงตัวอันดับที่ 1 แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเจ็บปวดหัวใจจริงๆครับ ใครจะไปคิดว่าคนที่ฆ่าฝ่ายพันธมิตรมากที่สุดเนี่ย ก็คือตัวละครอย่าง titan speakerman ที่เขารักพวกพ้องมากๆ และพร้อมจะปกป้องพวกพ้องมาตลอดครับ เรียกได้ว่าช้ำใจคนดูอย่างเราสุดๆไปเลยครับ โดยที่ titan speakerman ในร่างปรสิตเนี่ยทำลายพวกพ้องไปถึง 55 ตัวละครเลยครับ และที่น่าปวดใจกว่านั้นสำหรับเขาก็คือ เขาทำลายล้างเผ่าพันธุ์ตัวเอง หรือก็คือเผ่าพันธุ์ของ speakerman ไปมากมายหลายตัวเลยครับ โดยที่เผ่าพันธุ์ speakerman เนี่ยโดนพี่ titan speakerman ที่โดนควบคุมเนี่ยฆ่าทิ้งไปถึง 45 ตัวละครเลยครับ โดยจะประกอบไปด้วย 43 ตัวละครใน EP ที่ 32 ครับ จะมี Large Speakerman 2 ตัว Normal Speakerman 37 ตัว Scientist Speakerman 4 ตัว และใน EP ที่ 33 อีก 2 ตัวที่เป็น Helicopter Speaker เมื่อบวกกันแล้วนะครับจะได้ถึง 45 ตัวละครเลยครับ และส่วนอีก 10 ตัวที่เหลือนะครับจะเป็น Point of View Cameraman ในตอนที่ 32 ครับ และ Cameraman ที่กำลังวิ่งหนีในตอนที่ 56 พร้อมกับ Point of View ในตอนที่ 56 ครับ ที่โดนคลื่นเสียงฆ่าตายอย่างทรมานนั่นเองครับ และนอกจากนั้นครับในตอนที่ 57 ถือว่าหนักเลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเก็บไปถึง 5 ศพครับ โดยประกอบไปด้วย Large Speakerman ที่โดนเหยียบเละคาที่เลยครับ Large Cameraman ที่เป็นคนยิงปืน stun และ Cameraman 3 ตัวครับ อ๋อ แล้วผมลืมเจ้านี่ไปครับ เจ้านี่เนี่ยโดนเลเซอร์จากทั้ง G-Man และ Titan Speakerman ระเบิดไปพร้อมกันเลยครับ และถ้าเพิ่มไปอีกตัวก็คือพี่คิริโตะของเรานั่นเองครับ ถึงแม้ว่าพี่คิริโตะเนี่ยน่าจะรอดนะครับ เพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจาก TV Woman แล้ว แต่ผมก็คิดว่าเราสามารถนับเป็น kill ได้นะครับ และผมขอแถมตัวที่ 56 ให้อีกตัวครับ ก็คือพี่ข้างรักนั่นเองครับ เพราะผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าเสาที่มันทับพี่ข้างรักอยู่เนี่ยก็เกิดจากแรงของปืน titan speakerman นั่นเองครับ เพราะในตอนที่ 56 ครับพี่ข้างรักเนี่ยวิ่งหนีเข้าตอกไปครับก็ยังหนีพ้นจาก titan speakerman ไปได้ไม่ไกลเลยครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะ 56 ศพครับแต่ 56 ศพที่เกิดขึ้นนั้นครับยังไม่รวมฉากอื่นๆที่เราไม่เห็นนะครับและผมเชื่อว่าพี่ titan speakerman เนี่ยน่าจะเก็บไปมากกว่านั้นครับและเหตุผลนี้ครับผมเลยโหวตให้พี่ titan speakerman เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในคลิปใครน่าสงสารที่สุดครับและถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับถ้ารวม kill ทั้งหมดของในเรื่องแล้วก็คงต้องบอกว่าพี่ titan speakerman ของเราเนี่ยมือเปื้อนเลือดมากที่สุดเลยครับเพราะว่ารวมๆแล้วเนี่ยเขาฆ่าทั้งฝั่งพันธมิตรและฝั่ง Skibidi Toilet ไปเกือบ 80 ศพเลยครับ